สวัสดีครับวันนี้เราก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านยอมสร้างอาชีพนะครับวันนี้ผมก็มีเมนูสร้างอาชีพอีกหนึ่งเมนูมาแนะนำนะครับเมนูนี้ก็คือเมนูหมูกระจกครับพร้อมเทคนิคนะครับทอดหมูยังไงให้กรอบนานสีสวยนะครับและที่สำคัญเนี่ยรสชาติกลมกล่อมและอร่อยด้วยครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับเริ่มจากนะครับในการเลือกซื้อหมูนะครับวันนี้ผมมาใช้เป็นชิ้นส่วนของมันหมูนะครับมันหมูเนี่ยมันจะมีเป็นมันหมูแข็งนะครับกับหนังหมูนะผสมกันนะเราจะไม่ได้ใช้มันหมูล้วนๆนะครับเพื่อนๆถ้าเราใช้มันหมูล้วนๆนะแบบนั้นมันจะเป็นสไตล์หมูทอดเจียงฮายนะครับเวลาเพื่อนๆไปซื้อมันหมูมานะครับให้เขาหั่นมาเป็นชิ้นประมาณนี้นะเพื่อนๆเวลาหั่นเราจะได้หั่นง่ายนะครับประมาณนี้นะก่อนจะหั่นนะครับแนะนำให้เพื่อนๆนำมันหมูนะครับไปแช่ในช่องฟรีซเพื่อให้มันหมูมันแข็งตัวนิดนึงนะครับอย่าให้มันอ่อนนะเพราะเวลาเพื่อนๆนำมาหั่นนะครับมันจะหั่นง่ายนะครับสมมติว่าถ้ามันหมูมันอ่อนตัวเวลาเราหั่นออกมาเป็นเส้นๆเป็นชิ้นๆเป็นแผ่นๆนะครับมันหมูมันจะนิ่มนะครับและมันจะหั่นค่อนข้างลำบากนะครับเราจะมาเริ่มหั่นกันเลยนะครับขนาดนะครับแนะนำประมาณนี้กำลังดีประมาณสักสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วกำลังดีนะครับอย่าให้ยาวไปแล้วก็อย่าสั้นไปนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะมาหั่นเป็นแผ่นเลยนะครับ อย่าให้มันหนาไปนะครับแล้วก็อย่าให้มันบางไปนะครับแผ่นประมาณนี้กำลังดีนะครับไม่หนาไปไม่บางไปนะครับ เราจะมาเริ่มผสมหมูกันเลยนะครับเริ่มจากนะครับนำแป้งข้าวเจ้านะครับ นำเทลงภาชนะเลยครับตามด้วยรสดีครับ ส่วนผสมนะครับจะอยู่ใต้คลิปนะครับทุกคน เกลือแกงป่นครับ น้ำตาลทรายครับนิดนึงนะครับ ผงฟูครับ ผงฟูนี้ทำให้ตัวหนังหมูครับมันจะฟูกรอบมากๆนะครับและมันทำให้สวยน่ากินด้วยนะครับชูรสครับผม น้ำส้มสายชูครับ น้ำส้มสายชูเนี่ยเวลาเรานำไปทอดใช่ไหมครับทำให้น้ำมันเนี่ยมันไม่แตกกระเด็นนะครับ น้ำเปล่าครับ คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้มันเข้ากันเลยครับ แบบนี้คือละเอียดแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับจะนำตัวมันหมูนะครับที่เราหั่นเรียบร้อยนะครับนำมาใส่เลยครับ ทีนี้นะครับเราจะมาคลุกเคล้าทั้งหมดให้มันเข้ากันเลยครับ พอเสร็จแล้วนะครับผมจะไปหมักแช่ทิ้งไว้นะครับในตู้เย็นทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อให้ส่วนผสมมันซึมเข้าเนื้อครับและเดี๋ยวเรานำมาทอดกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับนำน้ำมันนะครับมาใส่ในกระทะนะครับแล้วก็เราจะทอดนะครับด้วยน้ำมันที่ยังไม่ร้อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับห้ามทอดในน้ำมันที่เดือดนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันเดือดเนี่ยเดี๋ยวหมูเนี่ยนะครับมันจะไม่สวยนะครับมันหมูลงไปใส่เลยครับ ต่อไปครับเราจะค่อยๆนะครับเอาตะหลิวนะครับ คนหมูนะครับ คนเบาๆนะเพื่อนๆ เราจะคนเพื่อให้ตัวมันหมูครับมันแยกออกจากกันนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆห้ามคนแรงเด็ดขาดนะถ้าคนแรงเนี่ยเดี๋ยวแป้งมันจะไม่เกาะกับตัวมันหมูนะครับ หลายคนถามว่าทำไมขั้นตอนนี้ต้องทำแบบนี้นะครับเพราะว่าสมมุติว่าถ้าเพื่อนๆนำหมูไปใส่ในน้ำมันที่มันเดือดจัดๆนะครับทำให้หมูเนี่ยมันจะติดกันเป็นแพนะครับมันจะไม่สวยนะครับพอมันติดกันเป็นแพแล้วเนี่ยมันจะแยกออกจากกันยากนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะครับ พอเราทอดมาสักพักนึงแล้วนะครับสังเกตว่าตอนนี้แป้งมันเริ่มเซตตัวกับตัวมันหมูแล้วนะครับทีนี้นะครับเราจะคอยคนกระทะเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องคนปกติเลยนะครับไม่จำเป็นต้องคนช้าๆนะเพราะว่าแป้งเนี่ยมันเซตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการทอดหมูกระจกครับเราต้องคอยคนตลอดนะครับเพื่อนๆคอยคนทุกๆสามนาทีก็ได้นะ เพื่อไม่ให้ก้นกระทะเนี่ยมันจะติดกันนะครับ ตอนนี้นะครับมันหมูนะครับเริ่มสุกในระดับหนึ่งแล้วนะครับเราจะไม่ได้ทอดให้มันสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวขั้นตอนนี้นะครับเราจะตักขึ้นมาพักก่อนนะครับ เทคนิคนี้สำคัญมากนะครับ จะเป็นตัวชี้วัดเลยนะว่า จะทำให้หนังหมูเนี่ยมันพองตัวหรือเปล่านะครับ แล้วก็เอาตะแกรงนะครับกรองเอาเห็นไหมเห็นเศษแป้งไหมครับที่อยู่ก้นกระทะ เราก็กรองออกให้หมดเลยนะครับ ถ้าเราไม่กรองเนี่ยเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยพอเราทอดเนี่ยเดี๋ยวน้ำมันมันจะดำนะเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับเราก็จะพักให้มันหมูเนี่ยมันเย็นนะครับและเดี๋ยวเราจะนำมาทอดกันใหม่ครับขั้นตอนสุดท้ายครับขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยนะครับจะเป็นตัวชี้วัดนะครับว่าหนังของเราเนี่ยมันจะกรอบฟูหรือเปล่านะครับเราต้องเปิดแก๊สนะครับให้น้ำมันมันเดือดสุดๆเลยนะครับต้องใช้น้ำมันเดือดเท่านั้นนะครับเดือดมากๆเลยนะถ้าเดือดนะครับมันจะขึ้นเป็นฟองๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีไอควันระเหยนิดนึงนะครับตอนนี้น้ำมันเดือดแล้วนะครับนำลงไปเลยครับ นี่นะครับสังเกตว่าหมูเนี่ยเริ่มพองตัวนะครับมันหมูเนี่ยเริ่มแตกแล้วนะครับ แต่ว่ายังใช้ไม่ได้นะครับเราจะให้มันแตกให้เต็มที่เลยนะ เพื่อนๆต้องคอยเอาตะแกรงนะครับ คอยกระทุ้งกระทุ้งกระทุ้งนะครับ กระทุ้งนะครับยิ่งกระทุ้งเนี่ยมันก็จะแตกตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมตอนนี้เริ่มพองแล้วนะเห็นไหม นี่สวยไหมครับเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะตอนนี้ ต้องใช้ไฟแรงเท่านั้นนะครับถ้าไฟอ่อนนะครับมันจะไม่ขึ้นพองแบบนี้นะครับ ตอนนี้นะครับมันหมูของเราเริ่มได้แล้วนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตักขึ้นเลยนะครับอย่าทอดนานเกินไปนะเพื่อนๆเดี๋ยวสีมันจะเข้มนะครับมันจะไม่สวยนะครับ นี่เขาจะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับผมจะนำไปพักนะครับ ให้มันหายร้อนครับ นี่นะครับก็คือหมูกระจกของเรา สีสวยกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็หนังเนี่ย ฟูกรอบเลยนะครับเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆทำตามขั้นตอนที่ผมบอกครับ หนังจะฟูแบบเนี้ย จะกรอบอร่อยนะครับ แล้วก็ในการใช้ไฟเนี่ยอย่าใช้ไฟแรงเกินไปนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวสีจะไม่สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองชิมกันเลยนะครับ อือหือ ตัวหมูกระจกเนี่ยมีความกรอบมากๆ แล้วก็รสชาติเนี่ยกลมกล่อมมากเลยนะครับ สูตรนี้นะครับทำขายได้แน่นอนนะครับ หรือว่าจะเอาไว้ทำทานกินก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับและเห็นว่ามีประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามมันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ